อ่าครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้จะอ่า ตามคำเรียกร้องนะครับ เอฟ ซี ต้องการอ่านกแก่คูนะครับ อ่าผมก็จะมาจดให้ดูว่านกตัวนี้ มันจะแก่คูแค่ไหนนะครับ จะจดกับเจ้าโฮ่เลยนะครับ อ่าจอมแก่คูในค่ายของผมนะครับนี่นี่ อันนี้ชื่อไอ้รถถังนะครับรถถัง เจ้าของเขาเล่นจนหาง <laughs> เหี้ยนหมดเลยครับ อ่าเป็นนกนี่นะครับ สามปีกว่าเฉลยก็ สามสิบสี่ตัวตัวนี้นะครับเพิ่งมาถึงก็จะลองจดให้ดู จดกับเจ้าโฮ่นะครับ จะคูหรือเปล่า อันไหนชอบนกแก่คูไม่ควรพลาด วันนี้จะทำเจ้าของเสียหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เจ้ารถถัง <laughs> เอา เป็นนกตัว ป้อมป้อม เอาคู นี่เอาโฮ่เปิดก่อนเลย คูหรือเปล่า อายกล้องไหม เอาแล้ว โอ้โดดคูเลย เสียงกลางปินโต ดูลีลานะครับ อย่าจิกนะอย่าจิกนะ ดุด้วยนะครับ เจ้ารถถัง เสียงใหญ่กว่าเจ้าโฮอีกนะครับ <laughs> กุกเดียว คารมบางๆนะครับดูครับ อ้าวใครชอบนกแก่คูไม่ควรพลาดนะครับ ไวคือได้ไปนะครับ ดูครับ มันคู มันคูตลอดนะครับ ขยับคูขยับคูนก เดี๋ยวดูลีลานไปเรื่อยๆนะครับ นกบางตัวคูตับสองตับนี่เงียบเลยนะครับ อืม เอา สู้กับ ราชาเกคูเหมือนกันนะครับ เจ้าโฮ่ ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> เอาดูกันเอา นี่เอาเจ้ารถถังนะครับ เอฟ ซี โทรมา เห็นตัวอ่าที่ลงคลิปไปสามตัว ที่มีอ่าเจ้าสุดดิ้นนะครับ ที่เกคูนะครับ เอฟ ซี ถามว่ามีอีกไหมผมก็หามานะครับ เดี๋ยวเจ้าโฮเรียกนะครับ ดูครับมันเห็นอีเหลวบินผ่านนี่ครับ นกป่านะครับ สังเกตง่ายๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวเอาอีกแล้ว <laughs> เอารถถังคูหน่อย เอาคูไหม นี่ครับหางไงไม่มีเลยพะเนียดเขาเล็กใบเล็กๆมากนะครับ เดี๋ยวก็คูอีกครับ น่าเห็นไหมครับ เสียงกลางปีนปีนนะครับ เครื่องเครื่อง อ่าครับ เมื่อกี้มี เอฟ ซี โทรเข้ามา คลิปเลยตัดกับถ่ายต่อ <laughs> อ่าดูครับ โอ้ดุดันจริงๆครับ เจ้ารถถังนะครับ สมชื่อไหมครับ <laughs> อ่าขอโม้หน่อยนะครับ คลิปนี้ขอโม้หน่อย โอ้ครูสุดยอดนะครับ เจ้าโฮนี่หมั่นไส้นะครับ โอ้ถ้าเป็นนกป่าโดดเหยียบแล้ว อืม เจ้ารถถังนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากเท่าเจ้าโฮเลยครับ หรือเป็นตามหางมันมีมันก็เลยดูตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ <laughs> เจ้ารถถังนะครับ สนับปีกแน่นๆนะครับ แน่นๆโอ้ยเมื่อกี้ เอฟ ซี ก็โทรมาอีกแล้วนะครับ <laughs> สองสายถ่ายคลิปคลิปตัด คูไม่หยุดเลยครับ ดูกันเอานะครับ จอมคูเจ้าโฮจนเรียกแล้วครับ อันนี้ยังคูไม่มีเรียกสักคำเลยนะครับ นก เสียงโฮโฮเหมือนกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นกเฉลยสามสิบสี่ตัวนะครับ นกกลางเก่ากลางใหม่ นกสามปีครึ่งนะครับ เจ้าของเขาโอ้ดูเล่นจนหางหักเลยครับ เล่นดุนะครับ เล่นดุ <laughs> โอ้ใจเกินร้อยครับ คารมบางๆตัวนี้ ถ้าเล่นๆไปมันจะค่อยปล่อยไปนะครับ นกสายภูเขา เจ้าโฮเรียกแล้ว เอาคูแล้วทีนี้ อืม ถ้าครูไม่ยอมเจ้าโฮนี่ก็ถือว่าโอเคครับ สุดยอดแก่ครูนะครับ ผมยอมรับเลยครับครูเจ้ารถถังนะครับ เจ้ารถถัง โอ้เจ้าโฮจะตีซะแล้วนะครับ เนี่ยครับ นกแก่คูมันมีข้อดีของมันอยู่นะครับ มันจะเร่งนกให้เหยียบพะเนียด บางตัวนกดุเหมือนกันนี่มันจะคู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 นกเหยียบพะเนียดครับ สังเกตดูนกในกรงนะครับ เจ้าโฮครับ จะหมั่นไส้ครับ จะไปตี พอตัวนี้คูไอโฮจะตีนะครับ พอเจ้าโฮคูไอนี่จะเข้าไปตีนะครับ เอาหน่อยจิกดุซะด้วยนะครับ <laughs> ห่างๆกันหน่อย ห่างๆกันหน่อย เอาละหมั่นไส้นะครับ จะตีอย่างเดียวเลย ดุมาก อ่า คูไหม <laughs> จะตีอย่างเดียวเลยครับผม เจ้าโฮนี่ถ้ากระดิกนี่ไม่ได้นะคูเลยแล้วครับ เอามีจังหวะครับมันจะนี่ครับนกป่ามันจะมีจังหวะของมันครับ ตัวนึงหยุดคูเดี๋ยวตัวนี้มันคูต่อครับ น่าเห็นไหมครับ ไม่เหมือนลูกผสมนะครับ นก ดูครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ กิ่งก็ยังจะคูนะครับ อืม ลีลาการคูนะครับ เสียงใหญ่กว่าเจ้าโฮนะครับ แต่โฮโฮเหมือนกัน ท่านใดชอบนกแก่คูหน่อย จัดได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อครับตรงต่ออายุ สามปีครึ่ง เฉลยสามสิบสี่ตัวนะครับ สอบถามอย่างละเอียดนะครับ นกตัวนี้ ไปเอามาในบนเขาเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป ไปเอามามืดแล้วครับ อืม แต่เจ้าของเขาว่าแก่คูเอาสมชื่อจริงๆนะครับ เอา ท่านใดสนใจนะครับ ดูครับ เจ้าโฮมันเรียกละ มันจะปล่อยให้เจ้าโฮเรียกเดี๋ยวก็คูอีกครับเนี่ย เอารถถังคู <laughs> เดี๋ยวก็คูครับ เดี๋ยวก็คู เอาคูปิดคลิปหน่อย รถถัง <laughs> เออดุนะครับ มันดุ อ้าว คูปิดคลิปให้หน่อยครับ <laughs> จะตีกันอย่างเดียวเลย เสียงกลางปีนโตนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ คารมบางๆ อ่า ตามคลิปที่ท่านเห็นนะครับ ใครชอบนกแก่คูหน่อย จัดได้เลยนะครับ ไม่แพ้เจ้าโฮแน่นอนการคูนะครับ เรื่องการคู อืม นี่ครับมันดุ อ่า นี่ครับ ชมลายกันชัดๆ สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคลิปก็น่าจะยาวครับ นี่ อ้าว เจ้ารถถังนะครับ ใครชอบ อ่ะ ไปทางนู้นหน่อยให้ เอฟ ซี เขาชมลายหน่อย นี่นะครับ โอ้ ลายแน่นๆนะ สวยนะครับ อ่า นี่นะครับ ได้สนใจนะครับ นกแก่คูนะครับ จัดได้เลย นกสายภูเขานะครับ หางก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาเล่นพะเนียดเล็กๆนะครับ อ่ะครับ สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จะปิดคลิปไปกับเจ้ารถถังเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ